ไป เอาอีกบ้างมึงไง
เอาเขามานำเขามานำมากาว บอกเอาไป เออใครจะไปบอกให้เจ้าอยู่
เขามานำเลยเขามานำเลย
เขาเขาเขา บอกบอก บอกบอกบอกใครเด้อบอกใครซอยกันบอก
บอกบอกต้องไปออกได้ปอกไข่ บอกบอกบอกมาเลย ทำบุญบ้านดอนปูตาครับมื้อนี้ ผ่านมา ทุกบ้านนะครับทุกหลังคาเฮือน ส่งผู้ใดมีรถใหม่ก็เอาไก่มาผู้ใดมีรถใหม่รถหยังก็มาเอาไก่เอาไข่มา เออ ไข่เราเนี่ยนี่ก็ว่า ตั้งไว้ที่
บ่อันไข่ร่วมแพงล่ะบ่
บ่บ่ผิด
บ่ผิดเนาะเอาแต่เหล่าเนาะ
ไก่ของเจ้ามันต่างหาก
บ่ห้องเฮาบ่ได้เอาไก่
เออนั่นล่ะ เออผิดบ่ผิดบ่บ่บ่ แม่นแม่นไป ไปออกรถใหม่รถหยัง กลับมา ทำบุญบ้าน ดอนปูตาครับ ผู้ใดมี ใครออกรถใหม่ก็เอาไก่ มาทุก หลังคาเฮือน ดอนปูตา ไข่ ข้าวกระป๋องไข่ บางคนเนี่ยบางคนดวงดีเปิดมาบอกใครมาปาเป็นตัวเลขก็มีเด้นี่ มันสิเป็นตัวเลขขึ้นเลย สิเป็นตัวเลขออกเลยเด้ใคร พากันปอกไข่
ไอ้เฮ็ดนำซุปโพโลเนาะ ไม่ไหนสุดวะ
ไปรวมมาเพิ่นก็ร่วมกันไว้
กำลังเริ่มทยอยมาครับ เพราะว่า ทุกหลังคาเฮือนครับทำบุญ บ้านดอนปู่ตา กำลังเริ่มทยอยทยอยมา
อัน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 ไข่เพิ่นบ่ให้ปอก เขาปอกยังได้ปอกเสีย ปอกจังได๋แล้วปอกให้ปอก
เห็นแล้วบ่เลขอะ
ใส่ไหมก็ยังปอกเนี่ย เสียมา เสียมา
ไปใส่ดอกนะ
ไปปอกน้ำจังเลย
สอง มื้อนี้ทำบุญบ้านครับ ดอนปู่ตา ผู้ใดมีรถใหม่ก็เอาไก่เอาไข่มา มีเหล้ามีหยังมาครบครับมื้อนี้ ภาพบรรยากาศ มาทุก หลังคาเฮือน มีไก่ก็เอาไก่มาออกรถใหม่ได้ลูกเขยใหม่หยังมื้อนั่นล่ะเพิ่นว่า มาดอนปู่ตาครับผม ภาพบรรยากาศ สารวนอยู่บังไฟก็มีเด้อครับเด้อ ผู้ใดต้องการบังไฟมาจูดก็มาซื้อเอาอยู่นี่ อยู่ดอนนี่
ใส่ใส่อันนี้บ่ ชาวลง ใส่ประทัดอยู่บ่เนี่ยทวน บ่
บ่เกินงวด
ตะไลบ่ เอาถั่วเอาถั่วมันโอ้ยเอาถั่วเพศเด้
ตัวนี้ยังสิไข่แน่กว่าตัวนั้นแน่อยู่ติ
โอ้ย สร้างคนละสร้างเนาะ
แจกทูบ คนละดอก อธิษฐานเอาเด้อ อธิษฐานเอา โอ้เฮาอธิษฐานเอาสิเกี่ยวหยังกับเพิ่นในภาวะเฮาอธิษฐานในใจเฮาไปติล่ะ เนื้อกัน เจ้าก็ทาเว้าน้ำลาวเด้อ
ปลาแดกก็ว่ามาบอกปลาแดก
พูด หมอใหญ่หมอใหญ่ ตัวนี้ลาบไข่บ่ ตัวนี้เขาเอิ้นลาบไข่
แค่ที่จะเอาช่องมัน
กำลังเคยเห็นลาบไข่ตัวนี้
หมกถุงไว้ที่
<laughs> ถุงไว้ยังไว้
บ่ว่าจะห่อแล้วกูมูมึงได้กินกูว่าได้กินบ่คำ
ไป
กูได้กินแต่น้ำ
เอาแต่น้ำกับพ่อเอาแต่น้ำกับพ่อละเจ้า
อย่าใส่ตัวนั้นเฮ้ยตัวนั้นเฮ้ยใส่อยู่บ่